ทุกคน น่าจะปลาช่อน เฮ้ย
เก้านาที
โอ้โหปลาแต่ละตัวเนาะ
อืม
นั่งไหนเลยเนี่ย
ต้องกล้าบอกแฟนหนูต้องกล้าบอกลูกหนูไม่ได้ เป็นหนึ่งสามแปดหนึ่งสามเก้าค่ะอันนี้มันเป็นอันเก่าปะ
ครับครับครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่
คนใหม่คนเก่าคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะดอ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 
คนคนเก่าเบอร์สามสามครับ
สามสาม
ภาคภูมิ
ภาคภูมินะคะ
ครับผม
สี่สามมั้ง
คนคนพูดพูดเลยพูดเลย
คนเก่าคนเก่า
คนที่มาโบสแมนมาตกปลาได้มากินเบียร์นะ
ครับครับ
เท่าไหร่คะ
สี่สาม
นี่ของพี่คนนี้นะตังอน
ถามลุงเลนะ ลุงเลเขา
ครับ
หรือจะซื้อเลี้ยงหนูก็ได้นะ
เร็วเลยพี่
แต่แต่ไม่ได้ติดแกไม่ได้ติด
ครับ สวัสดีนานาทุกท่านนะครับ มาเจอกันอีกครั้งกับงาน แข่งขันปลาช่อนนะเป็นงานปลาช่อนเทพใต้น้ำครับแมตช์ของนาเลนะเป็นแมตช์แก้มือนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะมีผลงานไหมครับนี่นะ บ่อความกว้างก็ประมาณ เอ่อแปดสิบเมตรนะครับความยาวประมาณ เอ่อห้าร้อยห้าสิบเมตรนะ บ่อสวยมากบ่อสวยๆเลยแล้วปลาก็มีจิบเยอะนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะจับคู่จะอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูหน้างานอีกทีนะครับว่า วันนี้จะยากไหมแต่ดูจากทรงแล้วยาก ยากแหละเพราะว่าอากาศไม่ดีครับเนี่ย ลมเริ่มมาเมฆเริ่มมาแหละคิดว่าวันนี้ไม่น่าจะรอดฝนนะ ก็ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าเราจะ บัตรจะเข้าสะอาดหรือเปล่าหรือว่าบัตรจะถูกจดนะโอเคไปลุยครับผม นี่นะครับ บัตรนักกีฬาวันนี้นะผมได้เป็นหมายเลขสามสิบสามนะครับก็นี่ครับงาน แก้มือเนี่ยนะทางผู้จัดเขาก็ เอ่อแมนแมนครับยืดอกรับเลยนะแมนแมนเลยเขียนเลยว่าแมตช์แก้มือ เทพใต้น้ำครั้งที่หกนะเป็นแมตช์แก้มือเลยครับ ก็ให้โอกาสกัน วงการตกปลาจะได้อยู่กันนานๆครับผม แล้วก็วันนี้เดี๋ยวมาคุยเรื่องกฎกติกาในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ก็คือกฎกติกา วัด ความยาวนะครับ เลขคู่เลขคี่คือ แค่คู่กับคี่ แล้วก็เอามาถีบกันเรื่อยๆจนยันหมดเวลาครับยันหมดเวลาช่วงเย็นนะก็เป็นเลขคู่เลขคี่แล้วก็มีปลาสั้น มีปลายาวมีปลารวมบุคคลนะครับครั้งนี้นะมา เปิดด้วยเอ่อ ปลายาง sniper ก่อนนะครับพอดูจากทรงแล้ว วันนี้กระดี่น่าจะยาก ลงเป็นเล่นเหยื่อยางดีกว่านะ เพราะว่าอากาศมันไม่ค่อยดีครับ และปลามันดูดูอาการแล้วไม่ค่อยดีด้วย ไป จะเริ่มครับ น้ำตื้นนะน้ำไม่ลึกนะ โอ้หญ้าเยอะทุกคน หญ้าเยอะ โอ้โห โอ้โห โดด กัดโดดลอยเลย กัดปลายางครับ นี่ของน้าเขากินปลายางนะ เอาลงปลายางมาครับ ขี้นะครับ เอ้าเล่นสูงต่ำครับ ไม่ได้คู่ขี้โทษทีครับโทษทีนะนะ เป็นสูงต่ำนะไม่ใช่เลขคู่เลขคี่นะ ก็คือ เอ่อ ต่ำก็คือตั้งแต่ศูนย์ถึงห้า โอเคโทษทีโทษทีครับ ใกล้เลย ปลากัดใกล้ๆแล้ว ปลากัดใกล้ๆเลยทุกคน ปลามันอยู่ใกล้ จิบใกล้ครับ เป็นที่คนมือไม่หมานแน่เลยดูท่านะ โอ้โหกัดขนาดนี้ อันนี้กัดแน่นอน ไม่ติดอีกแล้ววะ ปึกๆเลย
เมื่อกี้ผมว่ามันแม่ฟองท่วมเลย
เฮ้ย อันนี้ดอกเนี้ยกัดยังไงก็กัดยังไงก็ปลาช่อน อะไรวะ กดกดน้ำไว้ก่อน เขิน เฮ้ย กดกดน้ำมาให้ลุ้น โอ้ยเข้าตา ขอบคุณครับ
ขอบัตรด้วยครับ
สิบเอ็ดโมงสิบเก้านาที
โอ้โหปลาแต่ละตัวเนาะ
อืม
หุ่นผอมเพรียวซะเหลือเกิน
สามสิบห้าครับ
ได้จดแล้ว สามสิบห้านี่ลงต่ำไหมครับ
อืม
ไม่ครับสามสิบห้าขึ้นสูง
ห้าขึ้นสูงแล้วใช่ไหมอ๋อศูนย์ถึงสี่เนาะ
ใช่ ศูนย์ถึงสี่ครับ
ครับผม อือหือ
อืมคันก็สามสิบสาม
ไว้ไว้ไว้ลุ้นปลายาวนะไอ้ไว้ลุ้นปลารวมนะ
ขอบคุณครับ
โอ้ น่าจะไม่ทันแล้วปลารวม ปลารวมผมต้องปฏิหารนะถ้าได้ปลารวมตัวนี้เพราะตัวนี้ตัวแรก ใช่ครับผม เนี่ยตัวแรก เนี่ยที่น้าตะกลางเต็นท์เนี่ยผมตัวแรกที่อยู่ตรงนี้ นะ นะคิดดีๆนะผมตัวแรกนะ ไปจดปลาตัวแรกแล้วนะนี่นะชักเหยื่อตัวนี้นะ พิมพ์ครับกับ เอ่อ แบกหลังห้ากรัมนะ ตีแบตสปินครับตีไม้แรกโดนเลยนั่งเปลี่ยนตั้งนาน มาลองดูอีกครับ เริ่มช่วงบ่ายครับผม ลุยช่วงบ่ายกันต่อ
อย่าลืมนะครับปลาสามสิบห้าเซนนะครับ ใช้ เหยื่อที่ผมแจกเมื่อเช้านะครับเอาวัดณจุดกรรมการตัวแรกนะครับ ของบริษัทริปโลนนะครับริปโลน
อากาศทุกคน อันนี้นี่ แน่นอนได้เงี้ย แม่งกระชากมือออกมาเลย แหมแสบจริงๆ เรียบร้อยได้รางวัลป่ะ เอาตูดนอกรูดดิกู ปลานิลคิดว่านะ โอ้ปลาช่อนมา น่าจะปลาช่อน
ใหญ่ไม่รู้หมดหรอป้าบายอ่ะ
เอ้าเหยื่อ เหยื่อพี่หนู นะครับตัวที่สองนะ วาบวาบ ไม้แรกโดนเสย โคตรมั่วเลย
พี่รับ ตัวสุดท้าย
แต่โอ้ โอ้
ไม่ทันพี่
ตายแล้ว อุตส่าห์กำลังจะพูดเลยโอ้ ตัวสุดท้าย โอ้ ไปเข้าช่องเขาอีก
สามสิบแปด
สูง สองตัวไม่เข้าสักตัวเลยครับ
เอาใหม่พี่
โอ้กว่าจะหาได้ ครับผม ไม้แรกโดนเลยครับ ปลานิล เกี่ยวข้างด้วย
แสดงว่าแสดงว่าตายแล้วจะตัดยากเลย
เป้สวัสดีครับ กัดไหมครับแถวนี้ สองตัวครับ สามแปด ผมก็สองตัวไม่เข้าสักตัว สองตัวไม่เข้าสักตัวสามห้ากับสามแปด
เอาแล้วนะครับปลายาวมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ขึ้นมาล่าสุดนะครับห้าสิบหกเซนนะครับ
ว้าว
หมายเลข หนึ่งสามเจ็ดนะครับ
หล่อ หล่อเลยอย่างนี้
พี่โอมแปดริ้วเรานี่เอ
อือหือจานโอม
ง ล้มยากครับใครจะล้มพี่โอมครับล้มยากนะครับ
แมตช์แมตช์ที่แล้วก็ได้ไปใหญ่มา
ยังไงครับยังไง ใหญ่นะครับตัวนี้ใหญ่ด้วยนะครับปลาใหญ่มีสะเทือนครับอันดับหนึ่งปลาใหญ่มีสะเทือนแน่นอน
ใจเย็นนะแจ็คใจเย็นใจเย็นเปิดเบรกก่อนได้ครับ
ดูจากสายตานะครับโอ้โหคันเบ็ดงงนะครับ
ใจเย็นใจเย็นเลยครับ
ติดถุงมาด้วยนะครับ
อุ้ย
โอ้ยตัวใหญ่ครับตัวนี้โอ้
ใหญ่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 โอ้โห
ย ที่หนึ่งมีสะเทือนครับปลาใหญ่ปลายาวนะฮะตัวนี้
สวยโอ้โห
ขึ้นมาแล้วโอ้โห
โอ้ใหญ่จริง อืมใหญ่จริง
หก
เรียบร้อย
ห้า สี่ สาม สองหนึ่งหมดเวลาการแข่งขันครับ ปลาที่ขึ้นจากน้ำเท่านั้นนะครับ ขอบคุณนักกีฬาทุกท่านนะครับ
เรียบร้อย
ขอบคุณพี่ๆนะนะ นะครับทุกๆท่านนะครับที่เดินทางมาวันนี้นะครับเทพแห่งใต้น้ำงานแก้มือวันนี้นะครับ
อ่ะเรียบร้อยครับผม มือเปล่าแต่บัตรไม่ว่างนะครับวันนี้
ก็ถือว่าผ่านไปได้ ด้วยดีแต่ก็ยังไม่ดีมากนะครับ
โอเค จบไปที่เรียบร้อยครับผม ก็ สรุปแล้วคือได้สองแต้มนะ ยังดีที่ได้สองแต้มนะครับคนที่แห้วคนที่ไม่ได้ตัวก็มีนะ ปกติงานแข่งอ่ะคนระดับเอ่อร้อยห้าสิบคนขึ้นสองร้อยคนอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์แห้วมันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับสำหรับงานแข่งนะปกติแห้วเลยคือปกติมากติดรางวัลนี่คือแปลกนะครับสำหรับงานแข่งนะแต่ก็ชอบเราเดินทางสายนี้นะครับชอบชอบงานแข่งอยู่แล้วนะ ก็ รายการนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวว่ากันใหม่รายการหน้านะสิ้นเดือนมีรายการของนพนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ สิ้นเดือนรายการนพอีกทีนะเรื่องแมตช์แข่งนะแต่ส่วนคลิปอื่นๆคลิปตกปลาอื่นๆคลิปตกกระพงตก ปลาช่อนตกอะไรอื่นเดี๋ยวผมจะทำมาให้ นาๆดูเรื่อยๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมก็เพิ่งผ่านการเจ็บตามานะเนี่ยกระจกตาอักเสบครับยังไม่หายขาดเลยนะ ก็วันนี้ก็รั้นรั้นที่จะมาตกนะครับ <laughs> เพราะว่าจริงๆหมอยังให้พักอยู่เลยนะ แต่ก็ไม่ไหวแล้วอยากตกแล้วไม่จองทริปไว้แล้วด้วยครับ ถ้ายกเลิกไปก็เสียหายนะ เสียหายผู้จัดเขาครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะนะนะครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมจนจนจบนะ แล้วก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้กด subscribe ก็กด subscribe support ให้กันด้วยนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันได้ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับผม โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม